สวัสดีครับ ในบทนี้เราจะมาเข้าใจความหมายของคำว่า method หรือฟังก์ชัน ในการเขียนโปรแกรมนะครับ method หรือฟังก์ชัน จริงๆ หลายคนอาจจะยังสงสัยว่าอะไรคือ method อะไรคือฟังก์ชัน ความหมายของมันก็คือเป็นส่วนสำหรับใช้ในการเก็บชุดคำสั่งที่อยู่ภายใต้คลาสครับ มีหน้าที่สำหรับเก็บชุดคำสั่งเพื่อทำบางสิ่งบางอย่าง ส่วนมันจะทำอะไรนั้นอยู่ที่เราจะออกแบบขึ้นมา ยกตัวอย่างครับ ผมจะสร้างฟังก์ชัน say ขึ้นมา ก็จะทำหน้าที่ hello world นี่ครับ ในส่วนภายใต้ฟังก์ชันก็จะประกอบไปด้วยคำว่าฟังก์ชันตัวเล็ก ชื่อฟังก์ชัน วงเล็บเปิดและปิด และปีกาเปิดและปิด ภายใต้ปีกาเปิดและปิดนั้นจะประกอบไปด้วยชุดคำสั่ง เพื่อทำอะไรบางอย่าง นั่นแหละครับคือจุดสำคัญ มันจะทำอะไรบางอย่างนั้นอยู่ที่เราจะเป็นคนออกแบบมันขึ้นมา ส่วนวิธีการเรียกใช้งานนั้น เราต้องสร้างเป็น Object ก่อนครับ ก็สร้าง Object A แล้วก็ A เรียกใช้งานที่ Object A เราก็จะเรียกใช้งานฟังก์ชัน say เพื่อที่จะให้มันแสดงตัวอักษรที่หน้าจอว่า hello world ครับ มาดูผลลัพธ์กันครับ ครับ ก็จะได้คำว่า hello world ขึ้นมา นี่แหละครับ การความหมายจริงๆของ method หรือฟังก์ชัน ก็ขอจบการอธิบายความหมายของฟังก์ชันหรือ method เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ